สวัสดีจ้า หนูนามาอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูนาจะมาพูดถึงชุดไหว้ในวันสำคัญขององค์พระพิฆเนศนั่นก็คือชุดไหว้วันสังกัสตีจตุรถี ตรงกับวันพุธที่ 7 มิถุนายน 2566 นี้ค่ะ รอบนี้บอกเลยหนูนาจัดเลข 5 มาให้แบบเต็มๆเลยนะคะ มาพร้อมกับของบูชาทั้ง 5 และขนมลาดูมะพร้าวนมสด 5 ลูก 5 สี 5 รสชาติค่ะ ของไหว้มงคลทั้ง 5 ประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ ทั้งหมดนี้เพียง 239 บาท จากราคาเต็ม 462 บาท รีบจัดสิคะ มีจำนวนจำกัดนะ ร้านเทวาลาดูใส่ใจทุกกระบวนการผลิตตั้งแต่ออกจากเตาจนถึงมือลูกค้าค่ะ หน้าร้านเปิดบริการทั้ง 2 สาขา สาขากรุงเทพมหานคร แยกไฟฉาย เปิดบริการทุกวัน และสาขาเชียงใหม่ช้างคานหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ